ประกาศขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับที่ดินนะคะยโสธรของบอสบิ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะก็ได้ออกมาอัปเดตค่ะสำหรับวันที่ 28 พฤษภานี้เจอกันจ้าเลิงนกทานะคะเลิงนกกระทาเนาะคุณผู้ชมเนาะ ข่อยโลกขายที่ทางหลายหม่องเลยจ้าโกดังบ้านที่นา3-5แปลงค่ะพี่น้องคะคือก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็ได้ออกมาพูดนะคะว่าไม่เป็นไรเนาะถ้าไม่มีคนซื้อแต่ธนาคารเขารับมากกว่า 50 ล้านบวกบวกค่ะคุณผู้ชม มากกว่า 50 ล้านบวกบวกค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาของแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆคนมากๆเลยนะคะพอบอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้เนาะหลายคนก็ตกใจค่ะว่าเอ้ยบอสบิ๊กขายจริงๆหรออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันมีแฟนคลับเนี่ยที่ยุยงให้บอสบิ๊กเนี่ยขายตั้งแต่ทีแรกค่ะคุณผู้ชมขาบอกให้บอสบิ๊กเนี่ยเฮ้ยขายเลยนะที่ดินที่ยโสธรเนี่ยไหนๆก็ไม่ได้ไปอยู่อยู่แล้วบ้านหลังใหญ่ค่ะคฤหาสน์อลังการมากคุณผู้ชมขาบอกได้คำเดียวเลยว่ามันมีมูลค่ามากพอสมควรค่ะบอสบิ๊กนะคะได้ตัดสินใจขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามีผู้รับซื้อหรือยังแต่ถ้าไม่มีธนาคารเขารับค่ะคุณผู้ชมขาแถมได้กำไรด้วยเนาะงานนี้นะคะ นี่ค่ะแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆนะคะต่างก็ดีใจนะคะบอกว่าโอ้โหบอสบิ๊กขายได้สักทีนะคะจัดไปเลยนะคะพี่น้องขาบอกว่า มันสิได้จบเนาะค่ะพี่น้องขาสำหรับเรื่องบ้านหรือเรื่องอีหยังกะสร้างเนาะค่ะพี่น้องเลิศค่ะเลิศขายให้หมดนะคะที่ทางบ่เจริญว่าซั่นพี่น้องขา เลิศคักเอาใจ FC อย่างเดียว ขอร้องอย่างเดียวค่ะรอบนี้พี่น้องต้องเข้มแข็งนะคะห้ามใจอ่อนนะคะอย่างนั้นมันจะไม่จบสักทีจ้ะถ้าไม่ทำให้สุดปัญหานี้ก็ไม่จบจ้าขายเอาเงินไปต่อดีกว่ามันมีปัญหาอยู่แล้วมาเก็บไว้ ก็เสียเวลาทำให้เฮาปวดประสาทดีแล้วที่ขายไปให้หมดจ้าสุดยอดก็คือแฟนคลับหลายคนเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะคือเข้าใจและก็ดีใจกับบอสบิ๊กที่ขายออกนะคะอยากให้ปัญหาหลายๆอย่างมันจบลงไปแต่เฮาก็บ่สามารถรู้ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะว่ามันจะจบลงไปอีหลีบ่หรือมันสิมีอันใดใหม่ๆเข้ามาบ่นะคะพี่น้องค่ะแต่ที่ดินตรงนี้บอสบิ๊กเขาก็ไม่ได้อาจจะคิดจะไปอยู่อยู่แล้วแล้วมันเป็นตั้งแต่แล้วบ้านหลังนี้ก็มันตั้งแต่บอสบิ๊กสมรสกับทาง บอสบิ๊กสร้างครอบครัวก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะสร้างครอบครัวกับทางแม่แพรวอดีตภรรยานี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่แล้วเนี่ยค่ะมันก็มีพื้นที่ใหม่ๆนะคะมีบ้านใหม่ๆของตัวเองนะคะไม่ได้ไปอยู่ณจุดๆนั้นแล้วก็ไม่รู้จะปล่อยไว้ทำไมก็เลยขายทิ้งค่ะคุณผู้ชมขาถือว่ามันเป็นมูลค่าที่มหาศาลมากๆเนาะกว่าเราจะสร้างมาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเงินไม่ใช่จำนวนน้อยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถเดินทางมาได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะแต่เราก็คงคิดว่าบอสบิ๊กตัดสินใจดีแล้วค่ะที่ขายเนาะคุณผู้ชมเนาะเอาเป็นว่ารอดูก็แล้วกันค่ะสำหรับ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นอยู่บ่อยครั้งนะคะ เป็นบ้านที่เหมือนว่าเป็นคฤหาสน์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะมีสระว่ายน้ำมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกเรียบร้อยแบบครบครันทุกอย่างเลยนะคะ งานนี้บอสบิ๊กนะคะบอกว่าเอาจริงค่ะไม่ล้อเล่นแล้วนะคะ ถึงไม่มีคนรับซื้อธนาคารเขาก็เอาค่ะคุณผู้ชม ถือว่าตั้งใจที่จะเอาออกจริง ๆ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ถือว่าหาหนทางไว้หมดแล้ว ถ้าไม่มีคนเอาจริง ๆ ก็คือให้ธนาคารอย่างเดียวเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าบอสบิ๊กตอนนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นเป็นหลักค่ะคุณผู้ชมขาก็ไม่ได้อยู่ที่ยโสธรแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนแรกที่บอสบิ๊กมาเนี่ยก็อยู่ที่ขอนแก่นเช่นเดียวกันค่ะเลยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของขอนแก่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขารักใครชอบใครก็ถือว่า support คนนั้นแล้วกัน เราไม่ควรที่จะไปโจมตีแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะหยุดที่จะโจมตีได้แล้วนะคะเพราะเรื่องก็จบมานานแล้วค่ะคุณผู้ชมขา เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันค่ะ ช่วงนี้โตเกียวมิวสิกถือว่าปังแล้วก็มาแรงมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหนนะแฟนคลับเยอะมากคุณผู้ชม แฟนคลับคือรอติดตามรอเชียร์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ รอ support ให้กำลังใจเนี่ยแน่นเวทีกันทุกๆงานเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ไม่อยากจะพูดเลยจริงๆนะคะว่าโตเกียวมิวสิกปีนี้เขาครองใจแฟนคลับแฟนเพลงได้เยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนแม่ยกคือรอมอบมาลัยให้เยอะจริงๆค่ะทุกๆงานเลยทีเดียวนะคะถ้าทุกคนเป็นแฟนคลับบอสบิ๊กนะคะหรือแฟนคลับโตเกียวมิวสิกจะเห็นเลยค่ะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับแฟนคลับแฟนเพลงจริงๆนะคะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีมากๆ ถือว่าเป็นคนที่แบบ มีความแบบพัฒนาตัวเองสูงเนาะคุณผู้ชมเนาะตั้งแต่วันแรกที่เริ่มก่อตั้งโตเกียวมิวสิกมาเนี่ยค่ะคำครหาคือเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะดราม่าเรื่องอะไรแหละค่ะแต่ละวันเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยไม่ใช่หมอลำเนาะจะมาเปิดวงแบบนี้มันก็กระไรอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เขาก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเขาทำได้จริงๆค่ะ การร้องเพลงนะคะก็ไม่ได้ถือว่าเก่ง แล้วก็ไม่ได้ถือว่าดีแต่พัฒนามาจนทำให้ทุกคนได้ชื่นชมณจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนแรกบอสบิ๊กอาจจะร้องเพลงไม่ค่อยได้เลยเนาะก็เริ่มที่จะร้องบ้างเนี่ยตอนที่อยู่กับแม่แพรวค่ะคุณผู้ชมขาเริ่มมีร้องบ้างนะคะแล้วก็เริ่มพักบ้างนะคะแต่มันไม่ใช่สิ่งที่บอสบิ๊กเนี่ยเขาถนัดเนาะแต่ตอนนี้นะคะก็พัฒนามาไกลแล้วค่ะสำหรับเรื่องการร้องเพลงก็เก่งขึ้นมากๆแล้วนะก็เก่งขึ้นมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าบอสบิ๊กมาเปิดค่ายเพลงแบบนี้ ก็ต้องฝึกร้องเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็คัดเลือกศิลปินเข้ามาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าศิลปินก็มีแต่คุณภาพทั้งนั้นนะคะตอนแรกอาจจะมีบ้างขลุกขลักเป็นเรื่องธรรมดาของเส้นทางการเดินทางของความสำเร็จเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ตอนนี้ถือว่าประคับประคองได้ดีมากๆชื่นชมจากใจเลยนะคะคนอายุเท่านี้นะคะสามารถเปิดกิจการได้หลายอย่างเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็สามารถบริหารลูกน้องได้หลายๆคนนะคะเอาลูกน้องอยู่มากๆค่ะคุณผู้ชมขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะชื่นชมศิลปินทุกๆคนของโตเกียวมิวสิกที่เดินทางมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆนะคะ ที่สำคัญสปอนเซอร์ก็เข้าไม่หยุดแล้วคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี่ค่ะก็เป็นน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บเนาะคุณผู้ชมเนาะร่วมสนับสนุนสปอนเซอร์นะคะของวงเนี่ยทั้งสองตลอดปีเต็มนะคะก็คือแม่ใหม่พัชรีค่ะ แล้วก็ทางบอสบิ๊กนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขาคือ support เป็นสปอนเซอร์ให้นะคะตลอดปีเต็มนะคะคุณผู้ชมขา นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเนาะคุณผู้ชมเนาะปังมากๆเลยทีเดียวค่ะ น้ำปลาร้าก็อร่อยนะคะ คนก็เป๊ะก็ปังเนาะคุณผู้ชมเนาะ เป็นอะไรที่ถือว่าดีมากๆเนาะถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ตามหาสปอนเซอร์เอง แล้วเขาเข้ามาหาเราเองมันเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอ่ะสำหรับ EP ที่ 47 ของโตเกียวมิวสิกนี้นะคะคุณผู้ชมขามีใครได้ดูกันบ้าง 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะบอกเลยว่ามันเป็นการแห่ขบวนนะคะ15 นาฬิกาเนี่ยค่ะเป็นการแห่ขบวนบุญบั้งไฟของโตเกียวมิวสิกปี 2 นะคะที่จังหวัดขอนแก่นเนาะคุณผู้ชมเนาะมีใครได้ชมกันบ้างรีวิวกันหน่อยค่ะ25 พฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่ามันต้องเป๊ะต้องปังอยู่แล้วจริงไหมคะแล้วแฟนคลับก็คือชมแบบกันหนำใจมากๆเนาะ ในวันที่ 25 คนทยอยมาดูเยอะมากๆค่ะ แล้วก็คนเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วเนาะสำหรับโตเกียวมิวสิกค่ะไปที่ไหนคือแฟนคลับเนี่ยชอบมากๆนะคะเป็นงานที่บ้านดอกไม้เนาะอำเภอสุวรรณภูมิ101นะคะ รอบนี้คือเป็นรอบพิเศษแฟนคลับได้ดูกันไหมเอ่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะเดินทางมาถึงไลฟ์นะคะ EP ที่ 47 แล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆนะคะ ถือว่าเป็นผู้บริหารคนหนึ่งที่มีความสามารถพอสมควรค่ะนี่แหละค่ะ คนเราอย่าเพิ่งตัดสินอะไรแม้เห็นเพียงสิ่งแรกเนาะเห็นแค่วันแรกเนี่ยอย่าด่วนตัดสินใจไปเลยค่ะ รอดูเขาไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะให้กำลังใจกันต่อไปค่ะยังไงนะคะ คนเราก็ต้องมีการพัฒนากันอยู่แล้วนะคะนี่บอสบิ๊กก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วค่ะว่าบอสบิ๊กทำได้ ขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเนาะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ